สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะมาทำเมนูลาบเทานะครับผม เป็นเมนูที่หากินยากครับ1ปีมีแค่1ครั้งนะครับ ก่อนที่จะมารับชมไปพร้อมๆกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะได้ ทำคลิปต่อๆไปมาให้ชมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำ สไตล์บ้านๆของเราเลยนะครับ
ไปเลย มั่นใจ ตัดต่อ
อันนี้ก็จะเป็นเทานะครับที่เราไปหามา เราก็จะมาหั่นนะครับผม ถ้าเราไม่หั่นเดี๋ยวมันจะเป็นเส้นยาวนะครับ มันไม่ดีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาและสัตว์น้ำขนาดเล็กๆนะครับ เราจะมาทำน้ำยานะครับ ลาบเทาของเรา อันนี้เราก็จะเอา ปลาเล็กๆนะครับ มาต้มกับน้ำปลาร้านะครับ ต้มจนสุกนะครับ
หอยต่ำมาแล้ว
แบบนี้นะครับ มีสัตว์ น้ำเล็กๆเยอะแยะนะครับ
ต่ำเลย ต่ำเลย
หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเอาแต่ เนื้อนะครับ เนื้อปลา แล้วก็สัตว์น้ำเล็กๆมาตำนะครับ ตำให้ ละเอียดเลยนะครับ ใครไม่ชอบตำก็ไม่ต้องตำนะครับ แต่ผมว่าถ้าตำแล้วมันจะได้รสชาติที่นัวกว่านะครับ ถึงเครื่องนะครับ
ปรุงว้าต่ำก็ได้
ตำประมาณนี้นะครับผม
ว้าต่ำเลย
แล้วเราก็ตักใส่ หม้อเดิมนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะเริ่มปรุงเครื่องไปทีละขั้นตอนนะครับ ใส่พริกขั่วนะครับ เหมาะมากครับกับฤดูหนาวเนี่ยครับ เมนูนี้อร่อยมาก แล้วก็โคเลโคเลนะครับ เปิดไฟอีกรอบนะครับ ให้น้ำอุ่น เพื่อเราจะได้เอาเทาลงนะครับ เทาหรือสาหร่ายดอยนะครับ หากินยากมากนะครับเมนูนี้ ส่วนมากเทาจะเกิดกับ ลำธาร ที่สะอาดนะครับ น้ำไหล น้ำเย็นๆนะครับ
เย็น
เอาเทาลงเลยนะครับ น้ำเราอุ่นแล้ว หายากนะครับ นิดเดียวก็อย่าให้เหลือนะครับ หลังจากนั้นก็โคเลโคเลนะครับ เห็นไหมครับ น่ากินขึ้นมาเลย ใครไม่เคยกินนะครับ ต้องไปหาลองนะครับ เมนูนี้ ใส่เครื่องหอมที่เราสับเตรียมไว้นะครับ ใส่ไปหมดเลย
อ่ะไม่ได้สนใจเลยที่แต่ว่า
โคเลโคเลให้มันเข้ากันนะครับ แล้วก็จะ ปรุงเครื่องนะครับ ต่อๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ข้าวคั่วนะครับ หอมมากเลยครับ
ปวด
โคเลโคเลนะครับ ให้เข้ากัน
ซิมแล้ว
แล้วก็ชิมดู
จางเจอ
ไม่พออะไรก็เติมนะครับ
หืม เอาเอินซิมห้ามไป อืม แล้วจังได
โอ้เต็มไทยเลย
จะไล่เด้อ เอา
อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำ คลิป ออกมาให้ดีกว่านี้นะครับ คลิปต่อๆไปเดี๋ยวก็จะ
จอยให้เลย
ทยอยเริ่มทำนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะเป็นเมนูอะไรบ้าง จะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ
เออ บางคนก็เอินอ้อมเอาบางคนก็เอินว่า ล้นบางคนก็เอิ้นว่าลาบ
อันนี้ก็จะเป็นมะเขือแจ้นะครับ มะเขือเหลือง
บางคนก็เอิ้นซุป
ซอยเอาแต่เปลือกนะครับ ไม่เอาเม็ดนะครับ เพิ่ม
แล้วแต่พื้นที่ให้พื้นที่มัน
หน้าตา สีสัน ของลาบเทาของเรานะครับ
โอ้
เรียบร้อยครับผม น่ากินไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่ถ้วยกันนะครับผม นี่ น่ากินมากเลยครับ ใครยังไม่เคยกินนะครับ ถ้าได้กินก็จะติดใจ หากินยากนะครับ เมนูนี้ ปีละครั้งนะครับ ขนาดคนพื้นที่ บางทียัง ไม่ค่อยได้กินนะครับ เพราะว่ามันหายาก นี่นะครับ เราก็จะมีผักเครื่องเคียงก็ แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่ผมแนะนำนี่เลยกระเดานะครับ กินกับลาบเทาอร่อยมาก คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ